สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาอัปเดตนะครับไทม์ไลน์นะครับตัวละครสำหรับเกม Dragon Raja ReRise นะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่กำลังวางแผนนะครับว่าเราควรจะเปิดตัวไหนดีไหม อย่างเช่นจิเซเกนเนี่ยหลายๆคนนะครับน่าจะเปิดตู้แล้ว อย่างเช่นเอรินู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับวันนี้นะครับนัทจะมาอัปเดต tier list หรือว่าตัวละครที่น่าเปิดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะมีติดไว้ใน ไอ ดี นั่นเองนะครับนัดขอบอกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้นะครับส่วนสำคัญของเกมเลยคือการปลดดาวนะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละคร limited มาใช่ไหมครับแต่ถ้าตัวละคร limited ของเพื่อนๆเนี่ยดาวมันไม่เยอะถูกต้องไหมครับยังไงตัวละครอย่างเช่นเนี่ยของนัดมีโจฮันชูดาวแดงภาษีมันก็ดีกว่าตัวอย่างเช่นนอตอนต่อให้ตัวนอตอนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถือว่า top tier tank เลยก็ตามนั่นเองนะครับฉะนั้นการปลดดาวนะครับถือว่าสำคัญมากๆนะครับฉะนั้นถ้าการที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้งานจริงๆนะแนะนำให้เลือกตัวที่ปลดดาวก่อนนั่นเองนะครับส่วนทีม comp หรือ meta เดี๋ยวนะจะมาอัปเดตอีกทีในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยู่ในกิจกรรมของทาง Seven Deadly Sin นะครับหรือว่าเจ็ดบาปนะครับสองตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีงบนะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆเปิดไว้นะครับเปิดไว้เก็บไว้ใน ไอ ดี เพราะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีแต่ถ้าใครมีงบนะครับก็อย่างที่นัดบอกไปนัดแนะนำให้เพื่อนๆเปิดเอาเอลิซาเบธมานะครับเพราะว่าตัวเมลิดัสเนี่ยถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปั้นหนักขนาดไหนนะครับในอนาคตตัว ดี พี เอส มันจะดีกว่าเมเลโอดัสแน่นอนนั่นเองครับเมเลโอดัสนะครับส่วนใหญ่คนที่จะเปิดกันก็คือเขาจะเปิดเพื่อที่จะดันหอในช่วง phase แรกก็คือในอีกประมาณ สอง วันนั่นเองนะครับฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่ทำเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับทำเพื่อที่จะเอา ranking แค่นั้นเองนั่นเองนะครับส่วนตัวที่ใช้งานได้จริงๆคือเอลิซาเบธนะครับเอลิซาเบธเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น top tier หนึ่งในสาม support ที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูตู้ต่อไปก็คือจะเป็น จิเซเกนนั่นเองนะครับสำหรับ จิเซเกนเนี่ยตัวนี้นะครับถ้าใครสามารถเปิดแล้วก็ปลดดาวได้นะแนะนำเลยนะครับเพราะตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งที่สุดนะครับและในอนาคตนะครับไม่มีแท้งตัวไหนมาแทนตัวนี้นั่นเองในอนาคตอันใกล้อีกประมาณห้าตัวหรือพูดง่ายๆอีกประมาณ ห้าหก ตู้ก็คืออีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนั่นเองนะครับยากมากที่จะหาตัวมาแทนถ้าใครอยากจะเปิดนัดแนะนำตัวนี้เลยนั่นเองนะครับถ้าใครอยากจะลงทุนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เริ่มต้นได้ดีนะครับถ้าเพื่อนๆจะเปิดขั้นต่ำสุดๆเนี่ยให้เล่นได้เนี่ยจีเซเนี่ยนัดแนะนำให้เพื่อนๆเปิดสักประมาณ เอ็ม อาร์ ละกันเปิดให้ได้ดาวแดงสักดาวหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะเล่นแบบโหดจริงๆแบบเออสามารถที่จะแบกทีมตีแรงกว่า ดี พี เอส ก็คือจะเป็น เอ็ม อาร์ สาม ดาวนั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนไทม์ไลน์ณตอนนี้นะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับอย่างเช่นลูริกับนอตอนเนี่ยลูรินัดไม่แนะนำให้เปิดนะครับเพราะว่า support นะครับอย่างเช่น Support ตัวอื่นเนี่ยที่เรามีนะครับอย่างเช่น อ่า เอ็น ซี เอ็น ซี ก็เก่งกว่าถูกต้องไหมครับ เอ็น ซี ก็เก่งกว่าปั้นง่ายกว่านะครับอย่างเช่นหมิงก็ปั้นง่ายกว่านู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับหมิงหมิงซีลู่ เอ็น ซี ถูกต้องไหมครับหรืออ่าไอตัวนอร์มาอะไรพวกนี้ครับมันก็จะดูดีกว่านั่นเองถ้าเทียบกับในรูลินะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูไทม์ไลน์ที่เราจะมาพูดถึงกันละกันนะครับสำหรับณตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จีเซนั่นเองนะครับในไทม์ไลน์ตรงนี้นะเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับตรงไทม์ไลน์ตรงนี้เนาะเนี่ยเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับตรงนี้ ฉะนั้นแบนเนอร์ต่อไปนะครับจะเป็นใหม่เรียลจินนั่นเองก็คือจะเป็นใหม่หรือไม Dragon Form นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น top tier ดี พี เอส ที่ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัว ดี พี เอส นัดแนะนำให้เพื่อนๆหาเลยนั่นเองนะครับเพราะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งตัวที่นัดเปิดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเพื่อนๆก็สามารถที่จะดองยาวแล้วก็ไปรอเปิดเซโร่ก็ได้นะครับสำหรับใหม่กับเซโร่สองตัวนี้มีภาษีที่ใกล้เคียงกันแต่เซโร่เนี่ยดูดีกว่าเพราะเซโร่มันเป็น ยู อาร์ เนาะมันแบบเปิดปุ๊บมันปั้นขึ้น เอ็ม อาร์ ได้เลยนะครับฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ชั่งใจดูแล้วกันว่าถ้าเพื่อนๆจะเปิดใหม่หรือเซโร่นะครับถ้าเพื่อนๆเปิดใหม่ก็อาจจะไม่ได้มี เขาเรียกว่า currency หรือว่าตั๋วพอที่จะไปเปิดตัวเซโร่นั่นเองนะครับแต่นะครับระหว่างนั้นนะครับมันจะมีตัวขั้นกลางนั้นไม่มั่นใจว่าตู้มันจะมาพร้อมกันเลยไหมเพราะว่า patch ของทาง ซี แล้วก็เอเชียมันเร่งเนาะ อีวานะครับหนึ่งใน support ที่ดีเหมือนกันนะครับถ้าใครเปิดอลิซาเบธแล้วสามารถที่จะข้ามอีวาได้นะครับสามารถที่จะข้ามอีวาได้แต่ถ้าใครอยากจะเปิดให้มีเหมือนกับ healer สองทีมใช่ไหมมีทั้งเอวามีทั้งเอลิซาเบธก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ ชั่งใจดูแล้วกันนะครับแต่อันที่มันเป็นวงกลมแดงๆเนี่ยถือเป็นอันที่เราควรจะเปิดนั่นเองฉะนั้นตู้นี้เมเรดัสนะครับเพื่อนๆสามารถข้ามได้สามารถเอามาแค่ตัวเดียวเพื่อเหมือนกับเอาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับแล้วเพื่อนๆก็รอเปิดใหม่หรือว่าเพื่อนๆจะดองเพิ่มแล้วก็ไปเปิดเซโร่นั่นเองขึ้นอยู่กับเพื่อนๆขาดอะไรนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะมีเหมือนกับช่วงว่างอีกสักประมาณตู้หนึ่งแล้วก็จะเป็น ดี พี เอส เลยนั่นเองนะครับหลักๆนะครับสี่ตู้หลักเนี่ยสี่ตู้หลักที่เราต้องการเปิดต่อจากนี้ครับจะเป็น ดี พี เอส ทั้งหมดเลยฉะนั้นณตอนนี้เราจัดอยู่ที่สามทีมเนาะถ้าเพื่อนๆมีเอลิแล้วอะครับแล้วก็ตัว ดี พี เอส ดาวแดงหนึ่งตัวไม่ใช่เป็นโจฮันชูเซซ่าหรือว่าลูมี่นะลูมินัสนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะมีเหมือนกับ ดี พี เอส แข็งๆอ่ะอยู่สองทีมแล้วฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็ชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะเปิดอะไรนะครับแต่ตัวที่เก่งที่สุดก็คือจะเป็นลู่นะครับอ่าวินดิเซมเอ็มลู่นั่นเองตัวนี้เป็น top tier ที่สุดนะครับหลังจากที่มีการอัปเดต tier list มาเดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดอัปเดต tier list เพื่อให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะ อ่าสำหรับการอัปเดต Tier List นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นภาพเลยซึ่งการอัปเดต Tier List นะครับน่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้เขายกให้ เมเลดัสเนี่ยเป็น tier ศูนย์แต่ที่จริงอ่ะเมเลดัสพอมาใช้จริงๆมันไม่ใช่ tier ศูนย์นะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะจะมีเมเลดัสนะครับก็สามารถใช้งานได้แต่พอมันอัพแล้วมันมันสู้จริงๆเนี่ย มันสู้เอลิไม่ได้นะครับในมุมมองของนัทแต่มันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในอีเวนต์ตอนนี้นะครับฉะนั้นเมเลดัสอย่างที่บอกไปเพื่อนๆแบ่งเลยนะครับฉะนั้น ดี พี เอส Top Tier ที่เรามีได้ก็คือจะเป็นสามตัวนี้เซโลเอลินะครับแล้วก็จะเป็นใหม่นั่นเองนะครับและมันจะมีเพิ่มมาอีกนั่นเองนะครับมันจะมีเพิ่มมาอีกอีกสองตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวนัทจะแปะอีก tier list หนึ่งให้ดู tier list นะครับตามของ พี วี พี เนาะเพราะว่าอย่าง พี วี อี เนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะเห็นภาพแล้ว พี วี อี เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรมากนะครับก็คือตามที่พลังของเพื่อนๆนะครับฉะนั้นเพื่อนๆน่าจะตัดสินใจได้เลยนะครับว่าใน พี วี พี เนี่ยถ้าเราอิงจากไทม์ไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดใหม่จัดเต็มเลยส่วนใครอยากได้เซโร่ก็ได้แต่เซโร่เนี่ยณตอนนี้ในของจีนนะครับมันเหลือแค่ tier ศูนย์จุดห้า นะครับฉะนั้น tier ที่แบบเหมือนกับอยู่ยาวจริงๆเนี่ยก็จะเป็นสองตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนกับชาวีนะครับก็คืออีกนานโจฮานกับชาวีแล้วก็อีกตัวก็จะเป็นใหม่ที่กำลังจะมานั่นเองนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองชั่งใจนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะลองชั่งใจดูเลยส่วนตัวแท้งอีกตัวเนี่ยที่กว่าจะมาก็จะเป็นเหมือนกับ Noesis เอ็น ซี นั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆเปิด จี เซ เกนแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ จี เซ เกนได้นะครับอ่ะเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยตัว support เนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับณตอนนี้เรามี เราเหมือนกับมีตัวเอลิซาเบธแล้วนะครับฉะนั้นณตอนนี้เซิร์ฟ ซี กับเซิร์ฟเอเชียสิ่งที่เรารอได้ก็อาจจะต้องรอเหมือนกับโจมันการนั่นเองนะครับแล้วก็พวกโนโนวิชอะไรพวกนี้แต่ณตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ ไอ้พวกนี้ได้นะครับ เอ็น ซี นะครับหรือว่าเป็นเหมือนกับลูหมิงลูแทนได้นะครับณตอนนี้นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับส่วนไทม์ไลน์ก็จะเป็นตามนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ว่าเออเราจะดองยังไงเราจะจัดการยังไงเราจะบริหาร เพชรหรือว่าจะเติมเงินยังไงนะครับอ่ะยังไงวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ